อันนี้เป็นตุ๊กตาที่ ไอได้มาจาก งาน วันนี้ไอซิมาเล่านาทีชีวิตให้ฟังเด้อ งานกาชาดงานไหลเรือไฟ อยู่ อยู่นครพนมไอจะเปิดแค่นิดเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเป็นผ้าม่านที่แบบว่ากัน ยู วี นะมันก็จะไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่แต่มันก็สีอึมครึมในไอเปิดแอร์ไว้จังหน่อยเนาะ ฉีดน้ำหอมเล็กน้อย วันนี้ก็ จะมาพูดคุยทำความสะอาดพาพี่น้องทำความสะอาดเนาะไฟเพิ่งมาจ้ะ ทำไมไม่เอาอ่าอันนี้หมดละ ไม่เอา โต๊ะ รีดผ้าออกไว้ข้างนอก ไอ้เมื่อนั้นไอ้รีดแล้วก็มาถ่ายคลิปเลยก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เอาออกเนาะตอนนี้ก็ เอาไว้อยู่ตรงนั้นแล้วล่ะค่ะ เปลี่ยนผ้าปูนะคะส่วนผ้าห่มนี่ไอ้ก็ซักแล้วนะ เพราะว่าของสีเขียวน่ะ มัน ตื่นแล้วค่ะ คุณแม่มาหา สวัสดีค่ะ เอาอาหารมาส่งแล้วคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> คุณแม่เอาอาหารมาส่ง
อาหารดูสิมีอะไร
อันนี้คือปลูกเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปลูกเอง
ปลูกเองค่ะ
มีปลาวันนี้ปลาไปตึกบ่ นั่งอยู่นี่ ฮ้อนนะเดี๋ยวใส่เสื้อแขนยาว สวัสดีค่ะไอ้เพิ่งเฮ็ดเวียกแล้วทุกคน แม่ก็เอาอาหารมาให้เป็น ซุปเห็ดเข็มทองกับปลาพะสิวายเนาะ ปลาตัวเดียวเจ้าก็เฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดคลิปได้เออ ได้หมดละมาทุกคนมากินข้าวทำไมเด้อ หิวข้าวจนสั่น อืมครับ อืมหมด หมดมากินก่อนตลอด น้ำหนักขึ้นตรงนี้ กินข้าวแซ่บหลาย เดี๋ยวสิออกมากินมุมข้างนอกนี่ ตลอดเลยเบอ เพราะว่า เอามุมข้างนอกหน่อยเนาะข้างในอยู่ตลอดละ ปลาแม่ไปตึกมาได้ เมื่อคืน อร่อย เริ่มแบบว่าที่แบบ คิดเรื่องใส่เงินมากขึ้น อันสิว่า อืม ต้นทุนบ่คือกัน แล้วก็อยู่ที่ความชอบ ในตู้เย็นอะไร ปลาหมึกก็มีนะ กุ้งก็มี ปูก็มี แต่บ่คิดอยากไหม ไอ้คืออยากแบบนี้เนี่ยเจอแก้วเจอเจอเนี่ย ผู้ชอบมากด ปลานิลหวานมาก หอยแครงก็มี ลวกเรียบร้อย รู้สึกอยาก เปิดแอร์ไว้นะ เปิดเป้าเตียงไว้ อีกจังหน่อยก็ยามหอยเลื่อยแล้ว คือไปหาไป แม่น้องโบแล้วก็เป็นพนักงานประจำของร้านป้าทิพย์แล้วนะคะ อืม หาคนพาไปกันยาก มักหาซะละ งูตลอดได้มีงูหลายเด้อจ้ะไปหาอันนี้นะแห่งแบบว่ายามนี้เนาะยามแล้งเนาะ ฮ้อนโอ้ย กระเทียม บางเทื่องูอะ ออกมาจากในหู แง่อยู่ งูกระบา งูกระบะแหละกับงูเห่า งูจงอาง บ้านอายบ่ค่อยมีจ้ะ ในเขาอาจสิมีละ เขาภูพาน อืม ก็บอกปอกเปลือก กระเทียม สบายแล้วเนาะ ตอบตรงๆเลย ขาดแน่จังน้อย ปอกแน่บ่ปอกแน่เนาะ กินง่ายอยู่ง่าย อืมข้าวมันหลายฮะ เราเป็นคนขาใหญ่เนาะ เหงื่อออกจะหน่อยก็ขาเบียดกัน ขาเสียดสีกันเจ็บเจ็บ พอเข้าร้านแล้ว แม่บ้านเดี๋ยวสิตำหอยแครงให้กินเด้อ ไปซื้อ มันคือเขือก่อน มะนาว หมด แซ่บ เออมันหนามออกมา ปลาปิ้งแบบนี้นะ กินกับน้ำปลาแซ่บ สิย้ายแผ่นโซล่าไปไว้ข้างหลังเฮือน มันมืดจ้ะหลังบ้าน ผู้สาวเพิ่นจอดรถอยู่หั่นละ บางคนก็บ่กล้าไป แต่เฮาเฮาชินแล้วไง แต่ก่อน อันนี้มันบ่แม่นปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติมันก็สิแซ่บกว่าปลาเลี้ยงเนาะ เนื้อมันแน่นกว่า มักแตงไม่อายมันบ่ค่อยงามแต่ว่ามันหวาน ก่อนที่มันจะเสียงดังเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดถนน อายสิมาเล่านาทีระทึกขวัญของอายให้ฟัง ชีวิตคนเฮานี่เนาะบางเทื่อก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันสั้น แต่บางคนนี่แหละเฮ็ดให้มันสั้นเกินวันนั้นอายไปเที่ยวไหลเรือไฟนะคะเป็นวันสุดท้าย แล้วทีนี้น่ะ เอารถของ บ่ขอเอ่ยชื่อเนาะ ไปนะคะ ล้อตกคลองนะคะหนึ่งข้างหนึ่งข้างตกคลอง จ้างรถยกมายกพันหนึ่งนะคะตอนนั้นก็ ใจวิดใจวิวแล้วแหละ แต่ก็ด้วยความที่เออมันมาแล้วก็ไป ไปต่อ พอไปเดินในงาน ไม่นานนะคะ เขาจะตีกัน เขาจะตีกันนะคะ วิ่ง แต่ละคนนี่แล่นแต่พุดแต่พือ อายนะไปน้องโบ น้องทิว แล้วก็ หลานๆแล้วก็มีหมู่นำ ด้วยความที่เราเนี่ย เอาลูกหลานเข้าไป พอเขาเจ้าแล่นปุ๊บ อายก็เอาน้องโบ ดึงน้องโบเข้าไป มันสิเป็นพี่น้องรู้จักสปริงบอร์ดเนาะที่เด็กน้อยเขา ดึงดึงดึงอะนะเครื่องเล่นอะนะ อายก็ให้น้องโบน่ะ เพิ่นมุดเข้าไป พอหันไปบ่เห็นน้องทิวบัดนี้ แล่นไปเอาน้องทิวพี่น้องจ๋า เออ และตอนนั้นก็คือตำรวจมาคลี่คลายสถานการณ์แล้วนะคะ แต่ว่าอายนะรู้สึกว่าเจ้าของหัวใจอายเนี่ยหล่นอยู่ตาตุ่ม ในความคิดของเจ้าของนะว่าอายนี่เป็นหยังก็ย่าแต่ ลูกหลานต้องปลอดภัยอย่างประมาณนี้นะ อืม นั่นแหละอายก็เลยมาเล่านาทีระทึกขวัญแบบว่า หลังจากนั้นขาอายลอยเลยพี่น้องแม้แต่เดินก้าวไปอย่างเงี้ยยังบ่มีแฮงนะคะ แล้วก็วันต่อมาก็ช่วงนี้มันจะเป็นแบบเทศกาลของหมอลำเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะเป็นบุญว่าง่ายซะเขาเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว สองมื้อที่แล้ว ก่อนที่งาน อันนี้น่ะ งานไหลเรือไฟน่ะ ก็มีดนตรีวงดนตรีของนักร้องเน็ตกาแฟไปอยู่ศรีสงครามเป็นงานกินป่า ก็มีคนถูกลูกหลง ยิงปืนเข้าขมับขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่นะตายนะคะ แล้วก็สองมื้อที่แล้วนี้ได้ยินข่าวว่าไปเบิ่งหมอลำ อยู่บ้านใต้นี่นะคะถูกระเบิดปิงปอง ตายนะคะ ทุกคนอายุแค่ยี่สิบสองปี นั่นแหละที่ไอ้มาบอกให้ฟังนี่คือไอ้คิดว่าเออชีวิตคนเรานี่ มันก็สั้นนะ แม้อยู่ว่ามันสั้นอยู่แล้ว แต่มันสั้นยิ่งกว่าถ้าแบบว่าบางเทื่อเราก็บ่ได้ประมาทได้ทุกคน แต่อุบัติเหตุอะมัน มันเข้ามาได้ตลอดนะคะทุกคนจ้ะนั่นแหละไอเลยว่าให้ฟังในหนึ่งวันเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเกือบเอาตัวบ่รอด เดี๋ยวไอขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆที่จะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย